แม้ท่าอากาศยานเชียงใหม่จะมีผู้ใช้บริการลดลงเหลือเพียงวันละ 4 เที่ยวบินนะคะแต่ก็ยังมีการคุมเข้มมาตรการป้องกันไวรัส COVID-19 ค่ะ แม้ปัจจุบันท่าอากาศยานเชียงใหม่จะมีจำนวนผู้โดยสารและผู้ใช้บริการเฉลี่ยเพียงวันละ 300 คน มีเที่ยวบินเข้าและออกวันละ 4 เที่ยวบินในเส้นทางดอนเมืองเชียงใหม่และสุวรรณภูมิเชียงใหม่โดยสายการบินนกแอร์และสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์และได้ปิดพื้นที่ให้บริการรวมทั้งร้านค้าต่างๆบางส่วนแต่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็ยังคงรักษามาตรฐานการให้บริการและมาตรฐานรักษาความปลอดภัยต่างๆเต็มรูปแบบรวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองผู้โดยสารที่จังหวัดเชียงใหม่และกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังได้มีการเร่งดำเนินการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคนะคะและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรวมถึงการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ขนาดใหญ่ในเขตลานจอดอากาศยานที่อาจเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกหรือแมลงที่ถือเป็นอันตรายต่ออากาศยานทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้โดยสารผู้ใช้บริการโดยเบื้องต้นสายการบินต่างๆมีแนวโน้มที่จะเริ่มกลับมาทำการบินอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป